สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อ
กระเทียมป่า
แม่นบอ
กระเทียม
สวัสดีค่ะ คุณยายบอกว่าอันยางมาจากหน่อยเนาะว่าเป็นกระเทียมป่าพี่น้องค่ะผู้ใดฮู้แต่ว่าได้กินคือกระเทียมเลยล่ะ
เนี่ยหัวมัน
เว้ยเด้อ
ไปบ่
นี่อีหลี
นี่
<laughs> กระเทียมอีหลีพี่น้องค่ะ
กระเทียมนี่วะ
กระเทียมป่าอย่างมาอยู่สิ
อุ้ยเอาไปคั่นส้มเฮานะ
ประเทศสวีเดนมีตัวอย่างเขาจะมาแม่คนมาคนมา
<laughs>
เนี่ยค่ะ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยอุ้ยข่อยจะเอาไปคั่นส้ม
เออคุณยายสิเอาไปคั้นส้มพะนาวากระเทียมป่าอีหลีพะนาวาเอามันก็ขึ้นจังซี่
กระเทียมป่า
โพดโพคัก
เนี่ยเห็นบ่หัวมันน่ะ
เออ
ว้าย
ปาดคุณยายเอา
มันบ่ให้หัวใหญ่นะ
เร็วๆ <laughs> บ่มันบ่หัวใหญ่ดอกมันหัวส่ำนี้
ค่อยถามมันหัวใหญ่ทุกคนจะมาเอาไปลูก บ่ดี
บ่ นี่มันก็คือกระเทียมอีหลีมันดมมันก็คือกระเทียม
กระเทียมเลยอะเฮากินน่ะบ่แม่นกระเทียมเด้
แม่นบ่ แม่นบ่
เออ
ดูอันเมื่อกี้ได้หยังเมื่อกี้ได้คลิปอันผักอีหยังก็ ผักกุมพี่น้องขาแล้วก็ย่างเลาะมาจักหน่อยคุณยายว่า Madam Doi บ่เคยเห็นเนาะ Madam Doi ก็ว่า
ข้อยเห็นเขาลงคลิป
ก็บอกว่าหญ้าแล้วเนาะ หญ้าพะนะว่าแต่คุณยายบอกว่าอันกระเทียมพะนะว่า
เอ๊ะเอ๊ะมันกัดต่อดากข่อย
<laughs>
แม่งอันนี้ต่อดากข่อย
เบิ่งฝรั่งเพิ่นย่างมาเพิ่นก็สิว่าอีพวกนี้เฮ็ดหยังก็สิว่า
อันนี้ต่อดากข่อย
เอาจักไปหยังให้มันตอดคุณยาย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันต่อดากข่อย กระเทียมปลา
ดูค่ะ กระเทียมป่าพะนะคุณยายว่าเนี่ยค่ะต้นแบบนี้เนาะ
เนี่ยเห็นหัวมันวะ
เนี่ยค่ะ เออเห็นเดี๋ยวมันลอยลูกเออมันเป็นหัวอีหลีพี่น้องค่ะเห็นบ่
เนี่ย
มันเป็นหัวกระเทียม
เราจะไปคั่นส้มมันดู
อ้าวบ่ตายเหรอติ เอา ลาบคาบเหรอบัดที่นี่ <laughs> ถืออันซุ่มอัน
นี่แหละเขาไปลกเอากระเทียมปลาเทียมปลา
โอ้ย มันแม่นว่าอยู่ไกลเด้นี่ถนนเด้พี่น้องค่ะนั่นคือทางรถไฟนี่อันยางมาอันเลาะหาแนวอัน
โอ้ย
ตาซอนเล่นตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้ว
นี่แหละข่อยก็ได้กินภาคใต้ส่งไปให้ข่อยกินอยู่นี่
แม่นบ
โอ่้
ดู
เขาภาคใต้ส่งสมผักไปให้กินอยู่น่ะ
ติเพียบเลยคุณยาย
มันไม่หน่อยตัวนั้นนี่ โอ้ยแม่งอันนี้กัดดากข่อย
<laughs> แม่ง อีหยังอีกล่ะ
แม่งอันนี้กัดดากต้นอันนี้
โอ้ยดูตาย ตายตาย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาเด้อปะที่นี่
โอ้ยนั่งหัวมันบ่ได้
พูนน่ะ โอ้
ข่อยจะได้หัวมันนะ
อยากได้หัวพะนะวะ
เนี่ย
เขาก็สิกินหอดหัวแม่
มันอยู่เลิก
เนี่ยค่ะ
อีหลีได้นะ
เออหัวมันยังมันใหญ่มันหัวตะขึ้นพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะเสียงเด็กหน่อยมันยัง เมื่อกี้เด็กผักกุมมาที่นี่เด็กกระเทียมโอ้จะเป็นเขาจะบ่อึดกิน <laughs> ฝรั่งกินบ่เป็น
กระเทียมโทนพี่น้องค่ะ
ว่าแต่ ว่าตั้งแต่ฝรั่งเนาะคนไทยอะคันมัน Madam Doi ย่างผ่านก็สิว่าหญ้าแล้วเนาะ เออพี่เพียพี่หลาย
โอ้ยขอสุดท้ายเอาคลิปก่อนเด้อ
ๆไทยบะ ไทยเลยค่ะ เนี่ยคุณยาย คุณยายพามาพ้อกระเทียมพะนะวะ ป๊าด มันเหมือนแบบปะ ข้างถนนก็ข้างแหละพี่น้องค่ะ <laughs> ว่ามันบ่ได้ไปไกลเด้ โอ้ย ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว บัดทีนี้ ฮู้หม่องมันแล้ว บ่อึด
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้พากันมาเก็บกระเทียมเนาะ กระเทียมป่าเนาะ เห็นนะ
เนี่ยค่ะ
ใบกระเทียมป่า ต้นกระเทียมป่า
ต้นกระเทียมป่า
ต้นกระเทียมอีหลีเลยนี่
แม่นอีหลีติคุณยาย
นี่
เนี่ยคุณยายที่แรกว่าเถียงคุณยายเลยค่ะ กระเทียมหยังมันเป็นหญ้า
พี่น้องค่ะ เห็นหัวมันนะ มันบ่ทันได้ใหญ่ เนี่ย
เดี๋ยว บ่อึดเนาะ
อัน นี่ คนภาคใต้เนาะ ข้อยมีหมู่อยู่คนภาคใต้ หมู่ของหมู่อีกทีเนาะ อันส่งส้มผักเสี้ยน ส้มผัก
เนี่ยค่ะ อันนี้ในหัว
กระเทียมป่านี่ ไปให้กิน
เนี่ยค่ะ แต่ว่าหัวมันบ่ใหญ่เลยพี่น้องค่ะ
หัวมันบ่ทันได้ใหญ่เห็นนะ เห็นบ่
เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ว่าต้นมันยาวแล้ว จริง เขาก็ต้องเอาส่ำนี้แหละคุณยาย
ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะลูก เนี่ยเห็นบ่
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
เพราะว่าคันใหญ่กว่านี้มันสิแก่
เนี่ย
ดูความยาวของมัน ยาวต้นลำบักยาว แม่งเนี่ย
เขาไปคั้นส้มด้วยนะ คั้นส้มกินแซ่บแซ่บหอมหอม
บ่ โอ้ย โอ้
คนภาคใต้น่ะส่งไปให้แม่กินอยู่อันชนสุบานน่ะ
ดูค่ะ บ่
เออ
โอ้ย บ่เคยพ้อนะคะ พี่น้องคะ มาเด้อขวัญเอ้ย
ข้อยก็เห็นนี่ล่ะ ข้อยก็เห็น แต่ว่าข้อยได้กินแล้ว
คุณยายเราเก็บ พาไปเบรก อันยางมานะ ข้างถนนสิย่างกลับบ้าน สิย่างกลับร้านค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง
อื้อหือ พี่น้องค่ะ
ได้หัวอยู่นี่
กระเทียม
โอ้ย
หัวมัน เห็นหัวมันบ่พี่น้อง
ปาด
เนี่ยหัวมันเนาะ หัวกระเทียมเนาะนะ อุ้ย
ขาด ทั้งหญ้า ทั้งหญ้าก็มีเด้ บ่แม่นว่ามีตั้งแต่กระเทียมเด้อ <laughs> เลือกเอาเด้อค่ะ จักว่าหญ้า จักว่ากระเทียม มันสิอยู่ปนๆ กัน
กระเทียมพี่น้อง
ดูค่ะ
หอมคือกระเทียมเลยล่ะ กระเทียมโทนเห็นไหม
แม่นบ่คุณยาย
กระเทียมโทนเด้อค่ะเด้อ
เออ เจอไทยเลดี้ก็สิพุ้นแล้ว เจออันพวกอันสองไทยนี่ก็สินั่งเกียกเอาเนี่ยหมู่นี่แหละค่ะ ดูค่ะ อันเมื่อกี้ได้ผักกุมเห็นบ่ โอ้ย มื้ออื่นแนวกินแล้วเด้อ <laughs> โอ้ย ปวดขา เนี่ย มีแต่ผัก มึงคุณยาย
ผักทั้งนั้น
มันไปเหยียบแล้วทีนี้ เฮ้ย ไปเหยียบนะคะ มันเลยเก็บบ่เป็นนะคะ เหยียบอย่างเดียวค่ะ
กระเทียมป่านะคะ
กระเทียมป่า
นี่แหละยาย ยายยังเกาะ
ยายหยัง
ยายที่ว่าเราอัดคลิปอันเราไปเก็บกระเทียมป่านี่
บ่
ยายที่ว่าเราไปอยู่เมืองไทยน่ะนะ
จักแล้ว
ยายยังเกาะ ที่ว่าเราไปอยู่เมืองไทยนะ กับผู้ที่เรากินผักเก่งๆ ยายนี้อะนะ
เออ ยายนี้
ยายนี้น่ะนะ
โอ้ ยายนี้สวีเดน
แล้วก็ไปเก็บ แล้วอยู่ซอล่ะตัวก่อนกันบ่ ยายนี้นะ นะ
เนี่ย ไม่ได้หัวมันเนาะ
พี่น้องขามันเป็นสวนอยู่
เป็นสวน
Madam Doi ค่ะ
บ่เคยเห็นกระเทียมป่าเลย
ยกเบิ่งเนาะ Madam Doi
เอา
ยกอันนั้นนะ อันนั้นหัวมีบ่ลูก
บ่มี <laughs> มันลุกบ่ได้คุณยาย
หัวมันอยู่เลิกเนาะ หัวฝังอยู่เลิกพี่น้องขา ราบนี้
ดูค่ะ
เบิ่งดูค่ะเลย ยกกระนั่งเป็นกำนะลูกค่ะแม่ แม่สิปิดคลิป เบิ่งกระเทียมเนี่ยพี่น้อง อันผู้ขาสิเอาไปคั่นส้มผักเด้อ ใส่หัวมันนาง เบิ่งหัวมันนะ หัวมันพุ่นน่ะ เห็นบ่หัวมันน่ะ
หัวก็มี
หัวกระเทียมเห็นบ่ โอเคนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาแบตเตอรี่ Madam Doi ก็หมดนะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง โอ้ย กระเทียมเยอะมากเลย
จะไปคั่นส้ม
เขาก็สิว่าเฮากินหญ้าเนาะ ฝรั่งก็สิย่างผ่านนะคะ เพราะว่าเขาก็สิงง เพราะว่าเขาสิบ่ค่อยกินบ่เป็นนะ ฝรั่งพวกนี้ พวกนี้ทำอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่า แล้วแต่เธอ <laughs> แล้วแต่เธอ up to you ประมาณเนี้ย เขากินบ่เป็นดอก พวกนี้เขากินสิบ่ค่อยถนัดกินผัก เขาสิกินแต่ผักในห้าง นี่เยอะมาก โอ้ย นั่งเก็บๆ เอาก่อนเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็ดึกแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่านั่นเด้ 3 ทุ่มแล้วเด้ค่ะ นี่มีแต่อยู่ตรงนี้แหละคุณยาย นี่อยู่นี่ มันจะมาเอาพี่ ตั้งนั้นเป็นหญ้า คันบ่ว่าพูน โอ้ย สั่งเฮาสั่งบ่พ้อกระเทียมอัน เดี๋ยวเฮาย่างไปย่างมาเฮาสิพ้ออันนี้อีกเด้
หญ้าอันนี้
พี้อยู่พี้อยู่พี้ จะมาเบิ่งพี้ เนี่ยค่ะ ได้หัวพร้อมอยู่นี่ ลกง่ายคุณยาย จะมาพี้ ดูค่ะ ได้หัวมัน
ได้หัวมัน
ได้หัว ได้หัวพร้อมอยู่นี่ ได้หัว
ข้อยเห็นอันคนไทยไปเอาหั่นนะ พวดพวด ห้าวมาห้าวมา หัวมันขึ้นมานำแหม อ้าว หัวมัน
ดูค่ะ ดู เก็บกับคุณยายกัปตันนะคะ ให้คุณยายกัปตันเก็บโชว์ดู ผู้ใดอีกล่ะคุณยาย นี่มีแต่แนวเดียวเลย นี่ค่ะ
โชว์ค่ะ โชว์
โอ้ ได้กำบักใหญ่แล้วเด้อพี่น้องค่ะ ได้แกงส้มหนึ่งแล้ว <laughs> เพี้ย มีแต่กระเทียมเด้นี่ มีแต่ดงกระเทียมป่าเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ คันกระเทียมมันสิใบประมาณนี้เนาะ คันหญ้าเพิ่นสิใบแบน เห็นบ่ค่ะ สิต่างกันเด้ อันนี้มันสิใบออกกลมๆ เห็นบ่ค่ะ อันนี้กระเทียมป่ากับอันหญ้าสิใบแบน เห็นบ่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ พี่น้องค่ะ มาเก็บ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างทางล่ะพี่น้อง จักว่าหมา จักว่าแมวเหี่ยวใส่บ่บุ <laughs> กลับก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ